สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ StrongTogether ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะท่าของเราก็จะเป็น FLOWBODYBALANCE ค่ะ ก็คือการ balance ไปเรื่อยๆนะคะ จากคราวที่แล้วค่ะจะต่างกันตรงที่เรา balance ไปแล้วก็หยุดเปลี่ยนข้าง หยุดเปลี่ยนข้างค่อยๆไป แต่ว่าอันนี้เราก็จะเพิ่มเลเวลใช่ค่ะ เพิ่มเลเวลความยากขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่ม warm กันเลยนะคะ โอเคค่ะ เท้าชิดกันค่ะ ยืนปลายเสือด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าวาดแขน หายใจออกค่ะ ประสานมือ ดัดนิ้วมือออกค่ะ ดึงแขนไปหลังหู กดคางชิดอกค่ะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกค่ะ พับตัวลงครึ่งทางยืดหลังแอ่นอกนะคะ แขนยังอยู่หลังหูค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 พับตัวลงไปค่ะ จับข้อเท้าตัวเองค่ะ ใครไม่ถึงจับแค่น่องนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆดึงตัวเองลงไปหาหน้าแข้งค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ กำหนดลมหายใจ 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 ค่อยๆ หย่อนก้นลงไปค่ะ และตั้งตัวขึ้นมา ยกแขนขึ้นไป2ข้างค่ะ เป็น chair pose 1รอบค่ะ 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 ยกตัวกลับขึ้นมา ส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกค่ะ หายใจเข้าค่ะ เขย่งปลายเท้าขึ้น หายใจออกค่ะ อีก2รอบค่ะ หายใจเข้าเขย่ง ออกคลายค่ะ สุดท้าย เขย่งเท้าค้างไว้นะคะ กดโป้งแน่นๆค่ะ 5 4 3 2 ค่ะ 1 คลายท่าค่ะ กางขาออก2ข้างค่ะ หายใจเข้าวาดแขน หายใจออกค่ะ วางมือขวาค่ะ ไว้ข้างขาตัวเอง สไลด์มือขวาลงไปเอนแขน ไปฝั่งขวา ยืดแขนไปค่ะ ให้สุดนะคะ ให้รู้สึกว่าเราได้ยืดสีข้างด้านซ้ายค่ะ 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 ทรงตัวกลับค่ะ หายใจเข้า หายใจออกวางซ้ายค่ะ สไลด์แขนซ้ายยืดสีข้างด้านขวา 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 ดึงตัวกลับขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงไปจากข้อสะโพกนะคะ มือสองข้างค่ะ เกี่ยวหัวนิ้วโป้งเท้า หายใจเข้าม้วนไหล่ยืดหน้าอกขึ้นเงยหน้า flat back 1รอบ หายใจออกกางศอกดึงตัวเองลงไป หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ ท่านี้ยืด hamstring สองข้างนะคะ ใครไม่ไหวค่ะ จับแค่นี้ก็พอค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวให้เรารู้สึกว่าได้ยืด hamstring ทั้งสองข้างนะคะ 5 ค่ะ 4 3 2 1 ค่อยๆโค้งหลังกลับขึ้นมา ต่อไปเราจะเริ่ม balance กันเลยนะคะ โอเคค่ะ เท้าชิดกันค่ะ ยืนปลายเสือด้านหน้า หายใจเข้าค่ะ ยืดตัวขึ้น หายใจออกค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ balance ที่ต้นขาขวา ท่านี้นะคะ เราจะวางไว้ที่ต้นขาหรือน่องนะคะ ไม่วางไว้ที่เข่านะคะ ใครไหววางขึ้นที่ต้นขา ใครไม่ไหววางแค่น่องก็พอค่ะ ทรงตัวได้แล้วค่อยๆวาดแขนขึ้นไปฝ่ามือประกบค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ ยืดแขนขึ้นเยอะๆ 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 ค่อยๆลดมือซ้ายค่ะ ลงมาจับที่เอวตัวเอง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกกดศอกเอนไปซ้ายดันสะโพกไปขวา ให้รู้สึกตึงสีข้างด้านขวานะคะ 5 ค่ะ ใครล้มขึ้นมาใหม่นะคะ 4 3 2 ค่ะ 1 ทรงตัวกลับมานามัสเตกลางอกค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆปัดขาขวาไว้หน้าเข่าตัวเอง ดันก้นไปด้านหลังเข่าไม่เลยปลายเท้าค่ะ วางศอกสองข้างลงมาตั้งฉากกับหน้าแข้งของตัวเอง หาจุดโฟกัสนะคะ 1 ที่จ้องมองอะไรก็ได้ 1 อย่างค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ 5 สำหรับใครที่ตึงมากๆจะอยู่แค่นี้ก็ได้นะคะ 4 3 ใครล้มขึ้นมาใหม่นะคะ 2 1 หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยืดตัวขึ้น หายใจออกค่ะ เปิดแขนซ้ายไปด้านหลัง จับข้อเท้าตัวเอง เวลาจับนะคะ นิ้วโป้งชี้ขึ้นค่ะ จะได้เปิดหัวไหล่ซ้ายด้วยนะคะ ยืดแขนหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆโน้มตัวด้านหน้าค่ะ balance ได้แล้วเตะขาขวาขึ้นค่ะ ขอโทษค่ะ เตะขาซ้ายขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ 5 4 ใครล้มขึ้นมาใหม่นะคะ 3 2 ค่ะ 1 ค่อยๆย่อเข่าขวาลง วางมือขวาค่ะ ลงที่พื้น วางแน่นๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆยืดขาขวา ตึง ท่านี้นะคะ ใครที่แฮมสตริงตึงมากๆ อาจจะยืดไม่ค่อยได้นะคะ ค่อยๆฝึกไปค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่ะ ถีบขาซ้ายขึ้นไป หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ 5 4 3 2 ค่ะ 1 วางมือสองข้างค่ะ วางเท้าซ้ายไปด้านหลัง วางเข่าซ้ายค่ะ ไต่ตัวด้านหลังยืดขาขวาให้ตรงสะบัดข้อเท้า หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกพับตัวลงไปหาหน้าแข้งขวา ใครไหวเดินมือออกไปเลยค่ะ ท่านี้ยืดแฮมสตริงขวาค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ 5 ค่ะ 4 3 2 1 งอเข่ากลับมา จิกปลายเท้าซ้ายค่ะ ลอยเข่าขึ้น ดึงขามาคู่กันด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยืดขาตึง แตะได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ หายใจออกค่อยๆพับตัวลงไป ยืดแฮมสตริงสองข้างค่ะ ใครไม่ไหวแต่เท่าที่ตัวเองไหวนะคะ ค่อยๆฝึกไปค่ะ 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 โค้งหลังกลับขึ้นมา ให้พักหายใจค่ะ 3 รอบลมหายใจแล้วเดี๋ยวเราสลับข้างค่ะ
รู้สึกว่าครั้งนี้มันจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครั้งที่แล้วเหมือนพอทรงตัว balance ปุ๊บนับ5 4 3แล้วก็เหมือนกลับมาพักก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนแต่ว่าครั้งนี้คือ่ต่อเนื่องไปเลย
ค่อยๆเปลี่ยน ใช ใช่ค่ะ อันนี้พี่แอมเก่งขึ้นนะคะ เพราะว่า balance อยู่ไม่ล้ม
แต่เท้าจิกแบบไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าสั่นอย่างเงี้ย
<laughs> จิกเลยใช่ไหมคะจิกแน่นๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วต้องมาลุ้นอีกข้างนึงว่าจะยัง
ใช่ค่ะอีกข้างหนึ่งจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ
balance ได้อยู่ไหม
เพราะว่าเป็นข้างซ้ายแต่ว่าถ้าใครเป็นถนัดซ้าย
ใช่ไม่ค่อยถนัดใช่ไหมคะ
ข้างขวาก็จะยากกว่า โอเคค่ะ สลับข้างค่ะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกค่ะ ยกขาขวา balance ต้นขาซ้าย อันนี้เลือกได้2ที่นะคะ จะวางไว้ที่ต้นขาหรือว่าหน้าแข้งก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นไปฝ่ามือประกบ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 ลดมือขวาค่ะ จับที่เอวตัวเองหายใจเข้า หายใจออกกดศอกเอ็นซ้าย ดันสะโพกไปขวาเยอะๆค่ะ ใช่ค่ะ 5 4 3 2 ค่ะ 1 ทรงตัวกลับ นมัสเตกลางอกค่ะ ปัดเท้าขวาไว้หน้าเข่าตัวเองค่อยๆ อืดลงไป หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ วางศอกลงไป อึบตั้งฉากเลย ใช่ค่ะ กดก้นลงอีกนิดนึง เหมือนตอนทำ chair pose ที่เรา warm โอเค 5 ค่ะ 4 ท่านี้ใครวางศอกไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆค่ะ 3 2 ค่ะ 1 ค่อยๆทรงตัวกลับขึ้นมา เตะขาขวาไปด้านหลังค่ะ ใครไม่ไหวนะคะ พักขาลงได้ก่อนค่ะ แล้วค่อยๆยกขาขึ้นมาใหม่นะคะ เปิดมือขวาค่ะ ไปจับ เวลาจับนะคะ บิดนิ้วโป้งขึ้นด้วยนะคะ จะได้เปิดไหล่ขวา หายใจเข้ายืดแขนซ้าย หายใจออกโน้มตัวด้านหน้าค่ะ balance ได้แล้วเตะขาขึ้น 5 ค่ะ ขึ้นใหม่ได้ค่ะ ฮึบ ค่อยๆลง อึบ แล้วเตะขึ้น 4 เตะอีก สวยค่ะ 3 2 1 มือขวาจับแน่นๆ ค่อยๆย่อเข่าซ้าย วางมือลงไป วางมือลงไป ที่พื้น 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 อึบ โอเค หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยืดขาซ้ายตึง สำหรับคนที่แฮมสตริงตึงมาก อาจจะยืดขาตึงไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกไปค่ะ ถีบขึ้นมา อึบ ถีบขึ้น ถีบขา ถีบขา ขวา โอเค 5 ค่ะ 4 3 2 1 โอเค ถอยเท้า ขวาไปด้านหลัง อึ๊บ โอเค วางเข่าขวาค่ะ ไต่ตัวด้านหลังยืด ข้อเท้าซ้าย สะบัดข้อเท้าเบาๆ กระดกฝ่าเท้าขึ้นยืดหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงไปหาหน้าแข้งค่ะ ยืดแฮมสตริงซ้ายค่ะ 5 ค่ะ 4 ใครพับตัวไม่ไหวนะคะ เข่างอแบบนี้พยายามถีบลงนะคะ เพื่อให้เราได้ยืดแฮมสตริงฝั่งซ้ายค่ะ 3 2 1 งอเข่ากลับมา โอเค มือสองข้างค่อมเท้าค่ะ จิกไปเท้าไล่ค่ะ อึ๊บ ดึงขามาคู่กัน หายใจเข้ายืดขาตรง หายใจออกค่ะ พับตัวลงไปอีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาว 5 ค่ะ 4 3 2 1 โค้งหลังกลับขึ้นมา โอเค
ค่ะอย่างเมื่อกี้ลองสังเกตนะคะตอนที่ทำว่าการทรงตัว balance อย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีจุดโฟกัสจุดเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หาจุดโฟกัสเพื่อที่เราจะได้มีสมาธิค่ะ
อืมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามองซ้ายมองขวานี่ล้มได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าฝึกกับเพื่อน เพื่อนอยู่ข้างๆ เพื่อนล้ม เราก็อาจจะล้มตามเพื่อนได้
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างสมมติว่าอย่างแอมเนี่ยค่ะถนัดด้านขวาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนด้านขวาจะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรจะใช่ค่ะทีนี้ตอนเวลาฝึกเราจำเป็นต้องฝึกเฉพาะด้านซ้ายไหมหรือว่าก็สองข้างให้มัน
ง่ายกว่า ใช่ค่ะ
balance ไปเลย
ฝึกสองข้างค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเราถนัดขวา
อืม
balance ขวาก็จะดีกว่า แต่ว่าถ้าเป็นการยืดเส้น ข้างซ้ายจะยืดได้ดีกว่า เพราะว่าข้างขวาเราใช้บ่อย มันก็จะตึงกว่าซ้าย ใช่ค่ะ ก็จะ ได้คนละแบบ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีก1เซตนะคะ โอเคค่ะ พอเป็นเซตที่2เนี่ย เราจะทำได้ดีขึ้นกว่าเซตแรก เพราะว่าร่างกายเราเคยทำมาแล้ว โอเค หายใจเข้าค่ะ ยืดตัวขึ้น หายใจออกค่ะ ยกซ้าย balance ขวา โอเค ทรงตัวได้แล้ววาดแขนค่ะ ฝ่ามือประกบ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 มือซ้ายค่ะ จับที่เอวตัวเอง หายใจเข้า หายใจออกกดศอกเอ็น 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 ทรงตัวกลับค่ะ นมัสเตกลางอกหายใจเข้าค่ะ หายใจค่อยๆปัดขาซ้ายพาดหน้าเข่าตัวเองแล้วค่อยๆ อึบ วางศอกลงไปค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ 5 ค่ะ 4อย่าลืมหาจุดโฟกัสนะคะ 3 2 1 ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา เปิดแขนซ้ายค่ะ จับข้อเท้าตัวเอง หายใจเข้า ยืดแขนขวา หายใจออกโน้มตัวด้านหน้าค่ะ balance ได้แล้วเตะขาขึ้นไป หายใจเข้าลึกออกยาว 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 ค่อยๆย่อเท้าขวา วางมือขวาลงไปค่ะ กดมือแน่นๆนะคะ ใครไม่ถึงค่ะ อาจจะมีตัวช่วย มีจริงๆในโยคะจะมีบล็อกนะคะ แต่ว่าเราเอาสมุดมาต่อกันสูงๆ แล้วก็วางมือลงไปก็ได้ค่ะ ใครล้มเริ่มใหม่ได้นะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆถีบขาขึ้น หายใจเข้าลึกออกยาว อันนี้จะค่อนข้างตึงนิดนึงนะคะ ขาขวาค่ะ 5 4 3 2 ค่ะ 1 ปล่อยเท้าซ้ายค่ะ วางเท้าซ้ายไปด้านหลัง วางเข่า ไต่ตัวไปด้านหลังค่ะ ยืดขาขวาขึ้นกระดกส้นเท้า หายใจเข้าค่ะ หายใจออกพับตัวลงไปหาหน้าแข้งตัวเอง 5 ค่ะ 4 3 2 1 งอเข่ากลับมา จิกปลายเท้าลอยเข่าค่ะ ดึงขามาคู่กันด้านหน้าเป็น อึ๊บคู่กัน หายใจเข้ายืดขาตรง หายใจออกพับตัวลงไปอีกหนึ่งรอบค่ะ ยืดแฮมสตริงทั้งสองข้างค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาว อึ๊บดึงลง 5 ค่ะ เจ็บบอกนะคะ โยคะเราจะยืดแค่ตึงนะคะ ไม่ทำจนตัวเองเจ็บนะคะ 4 3 2 ค่ะ 1 แล้วค่อยๆโค้งหลังกลับขึ้นมาสลับข้างต่อเลยค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกขวา balance ที่ต้นขาซ้าย ใครไม่ไหววางที่หน้าแข้งได้นะคะ วาดแขนออกไปฝ่ามือประกบค่ะ 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 มือขวาค่ะ จับที่เอวตัวเองหายใจเข้าค่ะ หายใจออกกดศอกเอ็นข้างค่ะ 5 ค่ะ 4 3 2 1ทรงตัวกลับนมัสเตกลางอกค่ะหายใจเข้าหายใจค่อยๆปัดข้อเท้าค่ะเปิดเข่าหายใจเข้าลึกๆหายใจค่อยๆลงไป ปึ๊บ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ5ค่ะ4 3 2ค่ะ1ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา ทีบขาขวาไปด้านหลังค่ะมือขวาจับ หายใจเข้าค่ะหายใจออกโน้มตัวด้านหน้าเตะขาไปด้านหลังคลายลมขึ้นใหม่ได้นะคะ อึบอึบนิดนึงฮึบโอเค พับตัวลง แล้วเตะขาขึ้นค่ะ5ค่ะ4 3 2 1ค่อยๆย่อเข่าลง วางมือลงที่พื้นโอเค ยืดขาซ้ายให้ตรงหายใจเข้าค่ะหายใจค่อยๆถีบขาขึ้นเท่าที่ไหวค่ะหายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ5ค่ะ4 3 2ค่ะ1คลายมือออกค่ะวางมือสองข้างแล้วถอยเท้า ขวาไปด้านหลังค่ะวางเข่าขวาไต่ตัวด้านหลังยืดขาซ้ายให้ตึงกระดกข้อเท้าสะบัดข้อเท้าเบาๆค่ะ หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกพับตัวลงไปหาหน้าแข้งซ้ายอันนี้ยืดแฮมสตริงซ้ายนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวใครไหวเดินมือออกไปเลยค่ะใครขาตรงไม่ได้ค่อยๆยืดนะคะค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆค่ะ5ค่ะ4กดศอก ลงอึ๊บ3 2ค่ะ1งอเข่ากลับไป โอเคมือสองข้างค่อมเท้าค่ะจิกปลายเท้าลอยเข่าขึ้นโอเคดึงขาไปคู่กันด้านหน้าค่ะหายใจเข้ายืดขาตรง หายใจออกพับตัวลงไปหาหน้าแข้งตัวเองค่ะ5ค่ะ4 3 2ค่ะ1โค้งหลังกลับขึ้นมา ก็ถ้าวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครที่ฝึกตามแล้วล้มไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งทำเนาะ ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวร่างกายก็จะเริ่มชินไปเองแล้วก็ทำได้สวยขึ้นค่ะ พี่แอมรู้สึกยังไงบ้างคะระหว่างเซต1กับเซต2
ก็ อย่างที่บอกไปค่ะว่าแอมอาจจะถนัดขวาด้านขวาทั้งสองรอบก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยมีปัญหาแต่อย่างด้านซ้ายอะค่ะรอบแรกก็คือจะล้มตั้งแต่ท่าแรกๆพอรอบสองก็เริ่มแบบอยู่ได้นานขึ้นแต่ว่ายังจะมีบางท่าที่ต้องให้ครูบาบี้ช่วยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเส้นข้างหลังอาจจะยังตึงอย่างเงี้ยค่ะอย่างท่าที่
ค่ะ ค่ะ
ท่าเกือบสุดท้ายอะค่ะที่มือแตะพื้นแล้วดึงอันนั้นคือไม่ขึ้นไม่ไหวค่ะ
ค่ะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ
อาจจะต้องฝึกฝนหรือว่าทำบ่อยๆกว่านี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ถ้าทุกท่าค่ะที่เราทำครั้งแรกมันจะรู้สึก balance ไม่อยู่หรือว่า balance ไม่ได้เป็นปกติพอทำบ่อยๆร่างกายมันจะเริ่มจับจุด balance ของตัวเราเองได้ว่าเราต้อง
อืม
balance ตรงไหนถ่ายเทน้ำหนักยังไง
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะต้องยืดเส้นช่วยด้วยในแต่ละท่า
ใน แล้วก็ถ้าสมมติว่าล้มอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องห้ามแบบลงฮวบเลยใช่ไหมคะต้องค่อยๆใช่ไหมคะ
เวลาล้มก็คือปล่อยให้ตัวเองล้มไปเลยใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราฝืนเนี่ยบางทีเราเกร็งสมมุติเราทำท่านี้เราล้มลงไปอย่างเงี้ยเหมือนถ้าเรายังยืดแขนทิ้งไว้อยู่แขนเราอาจจะลงก็ได้
อ๋อค่ะ
สมมุติเรารู้สึกว่าเอ้ยจะล้มแล้วปล่อย
ปล่อยเลยก็คือยืนท่าปกติเลย
เลยใช่ ก็ค่อยยืนเป็นแบบ ล้มแบบ
ท่าปกติอะค่ะ
ที่ save ตัวเองมากที่สุดใช่ค่ะล้มแบบฉันจะล้มแล้วนะฉันคลายท่าดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวเรา
นี่ค่ะ
cool down กันนะคะ
ค่ะ
โอเค จะเป็นนั่งลงค่ะ ยืดขาออกไปด้านหน้า ถ้าเมื่อกี้คือเรา balance เยอะใช้เท้าเยอะนะคะ เดี๋ยว cool down บาร์บี้ก็จะยืดเท้าให้นะคะ โอเค พับเท้าซ้ายค่ะ ไว้ที่กระดูกสะโพกขวาของตัวเองหรือว่าตรงขาหนีบขวา เอาหลังเท้านะคะ วางแล้วกดเข่าลงหาพื้นค่ะ อันนี้นะคะจะตึงเส้นหลังเท้าตรงนี้ค่ะ กดลงไปเลยหายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ ท่านี้ใครที่มีปัญหาเข่าหรือว่าทำแล้วรู้สึกเจ็บเข่าให้ข้ามไปเลยนะคะ 5 ค่ะ 4 3 2 ค่ะ 1 เข่าอยู่ที่เดิม ก้นอยู่ที่เดิม ชันเข่าขวาขึ้น เราจะตึงหลังเท้าซ้ายขึ้นค่ะ โอเค ของใครถ้าไหวนะคะ ดึงข้อเท้าเข้ามาเยอะๆโอเค แต่ก้นยังอยู่ที่พื้น เข่ายังอยู่ที่พื้นนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ 5 ค่ะ ใครไม่ไหวนะคะ ชันนิดเดียวก็ได้ค่ะ ให้เรารู้สึกตึงที่หลังเท้าซ้ายนะคะ 4 3 2ค่ะ 1นำข้อเท้าขวาขึ้นมาวางค่ะขัดสมาธิ2ชั้น โอเค หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะใครขัดไม่ได้นะคะลองค่อยๆอึบลอยตัวขึ้นแล้วยกมันขึ้นมา ฮึบลองพยายามดูหรือกดอันนี้ลอง ลองฝืนมันดูนะคะใช่ลองแบบเฮ้ยจะขึ้นท่าไหนดีเพราะว่าสำหรับบางคนอาจจะขึ้นได้ยากลองแบบ ลอยเอยอะไรเอยใดๆเอยนะคะ5ค่ะ 4 3 2ค่ะ 1โอเคแกะขาออก สลับข้างค่ะยืดขาซ้ายพับขาขวา กดหลังเท้าลงกดเข่าติดพื้นค่ะใครเจ็บเข่าข้ามไปเลยนะคะท่านี้หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ5ค่ะ 4 3 2ค่ะ 1ชันเข่าซ้ายค่ะข้างนี้นะคะหลายๆคนค่อนข้างตึงนะคะเพราะว่ามันเป็นขาขวาเราใช้เยอะค่ะ กดเข่าลงพื้นกดก้นลงพื้นค่ะหายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ5ค่ะ 4 3 2ค่ะ 1ตวัดเท้าซ้ายขึ้นมา อึ๊บใครตวัดได้ตวัดเลยใครตวัดไม่ได้ลอง จะลองลอยเข่าแล้วยกขึ้นหรือว่าจะลองกดลงแล้วยกขึ้นหรือว่าจะลองแบบไหนลองดูนะคะหายใจเข้าลึกออกยาวค่ะแต่ว่าถ้า ตวัดขึ้นมาไม่ได้จริงๆไม่เป็นไรนะคะวางแค่นี้ก่อนได้ค่ะ5ค่ะ 4 3 2ค่ะ 1ถ้าวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะค่ะใครที่อยากทำท่าได้สวยขึ้นก็นำท่ากลับไปฝึกเองที่บ้านนะคะค่ะฝึกบ่อยๆเดี๋ยวท่าก็จะสวยขึ้นค่ะแล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่บาร์บี้และพี่แอมในรายการ StrongTogether วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ